สวัสดีครับผมพบกับผมครับช่อง ไอเสกคนอีสาน Channel นะครับ หรือว่าช่องคิดฮอดบ้านเกิดนะครับ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสนะครับ มาใส่เบ็ดนะครับ ครับผม เหยื่อไส้เดือนหรือว่าคีตะโลยนะครับ ไม่ได้ถ่ายตอนใส่ให้ดูนะครับ เดี๋ยว นี่ครับทุ่งนาครับ ข้าวสวยๆครับ มิดคอแล้วครับข้าวนี่ครับ ครับติดตามชมตอนต่อไปครับ มาแล้วครับผมแต้มแรกครับ นี่ครับ หมอนาครับผมสวยสวยครับ ย่างมันมากนะครับ มาแล้วครับผมมาแล้วครับนี่ครับ ดุกไซสวยครับ นี่ครับ มันมันครับ สวัสดียามเช้านะครับ ได้อีกแต้มหนึ่งนะครับผม นี่ครับปลาหมอครับ หมอนาไซสวยครับผม ติดตามชมตอนต่อไปครับผม อีกหนึ่งแต้มครับ นี่ครับ ช่อนครับ ไซป๊อกครับ ติดตามชมตอนต่อไปครับ กับผม ใส่เบ็ดก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บรรยากาศยาม เช้านะครับ ประมาณตีห้ากว่านะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ